สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้ มานั่งริมหาด หาดนางรำ พาน้องแปมมาเล่นน้ำจ้า เล่นน้ำทะเล เพิ่นอยากเล่นน้ำทะเลพี่น้องเอ้ย นี่จะพาแวะดู บรรยากาศ ริมทะเล โอ้โห สวยงามมากเลย น้ำใส ขนาดจะนี่ น่าเล่นมากเลย ว่าคนจะบ่หลายก็หลายอยู่เนาะจ้ะ มีคนอยู่
ยังไม่เคยเล่นเลยเหรอ ไว้ปักเจ็ตสกีดีกว่า
มาเด้อจ้า มาชมวิว เล่นน้ำทะเลนำกันเด้อ พี่น้องเอ้ย เฮาหาที่นั่งได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ จะพามาชมบรรยากาศรอบๆหาดจ้ะนี่ บรรยากาศดี น้ำใสสะอาดมาก เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนเนาะจ้ะ มานั่งพักผ่อนชมวิวเล่นน้ำจ้ะนี่ นี่จ้ะ เบิ่งเรือไปนำ นี่ สวยงามบ่จ้ะนี่ มุมนี่ น้องแปมกะ ว่าจะได้อันมาฮอดเนาะจ้ะ เปลี่ยนเสื้อผ้า เล่นน้ำเลย หลังจากที่ นู่นจ้ะ อยู่กับย่าเพิ่นเนาะจ้ะ อยู่กับย่า หลังจากที่บ่ได้สัมผัสน้ำทะเลมาเป็น เดือนกว่าๆจ้ะนี่ อยู่แต่ห้องเนาะจ้ะ โควิด โควิดเยอะ เฮาก็บ่ค่อยได้ออกข้างนอกกัน จะพาไปเบิ่งน้องปอมแปมเล่นน้ำจ้ะนี่ มาเด้อจ้า มาเที่ยวทะเลนำกันเด้อ มื้อนี้ก็ถือโอกาสมาสูดบรรยากาศ ข้างนอกแล้วจ้า นี่น้องปอมแปม ปอมแปม ปอมแปมลูกสวัสดีจ้าก่อนลูก โอ้โห ดีใจมากเลย จ้า โอ้ไม่มีห่วงยาง หนูไม่มีห่วงยางบ่ลูก นี่จ้า โอ้ยมึงเนี่ย มันว่าจะบ่มีคนนะจ้า คุณนะ คนก็มาเล่นน้ำคือกัน จะพามาเบิ่งน้ำจ้ะเนี่ย โอ้โห ใสมากเลย ถือว่าใสได้อจ้ะนี่ ถือว่าใสอยู่นะ ตอนนี้ก็ เป็น ช่วงเที่ยงเที่ยงพอดีจ้ะนี่ แดดกล้าเลยล่ะนี่ แต่ว่าบ่เป็นอุปสรรคของการเล่นน้ำนะจ๊ะ เด็กๆเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน แดดปานใดก็สู้จ้ะนี่ หนึ่งในนั้นก็คือ เด็กหญิงปอมแปม นี่จ้า ย่าเป็นคนกางร่มให้เพิ่น ย่านเพิ่นบ่สบายนะจ๊ะ
ใกล้มันเด้อแอมนะ
ครับช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงปิดเทอมของเด็กๆเนาะจ้ะ ช่วงปิดเทอมของเด็กๆก็จะมี คนแวะมาเล่นน้ำแวะเวียนมาเล่นน้ำมาชมวิว มาท่องเที่ยวเรื่อยๆจ้ะนี่ ผู้ใดจะมากะ เหมาะเนาะจ้ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ คนก็จะบ่ค่อยมาปานใดบ่ค่อยมาเที่ยวเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นโรคระบาดโรคโควิดจ้ะ ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาพักผ่อนกะ สาวอีสานก็แนะนำเด้อจ้าสถานที่นี้ น่าเที่ยวจ้ะนี่ บรรยากาศ ดี น้ำใส สถานที่ก็ เป็นตะเล่นน้ำขนาดจ้ะนี่ นี่จ้า หาดก็สะอาดสะอ้านเลยจ้ะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสาวอีสานบ่ลืมกินแหน่เด้อจ้า